ในขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียครับคุณผู้ชมฮะ บักบอยอีกแล้วเนาะบักบอยอีกแล้ว บักบอยอินฟลูของเขมรฮะซึ่ง ทำตัวเป็นเหมือนทรโขงให้กับบรรดา ผู้นำเขมรฮะ นี่นะครับ เขาไม่มีประเด็นแล้วโดนท่านเรวัชเนี่ยสั่งสอนให้บอกบอยบอยอย่ากลับเข้าไทยนะ <laughs> นี่นะฮะล่าสุดถึงขั้น ทำคลิปตอกกลับพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะฮะ นี่นะฮะ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ เขาบอกว่า บักบอยเขาบอกว่าเอาจริงๆแล้วในสิ่งที่ท่านเรวัชได้พูดในคลิปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่มีใครเอาแล้ว นะฮะเป็นเมืองหลวงของการฉ้อโกงหลอกลวง บอยอาจจะบอกว่าพนมเปญเนี่ยเมืองหลวงไม่ใช่การฉ้อโกงหลอกลวงบอยไปดูที่ปอยเปตนะ
ฉ้อโกงหลอกลวงนะครับ และเป็นเมืองที่ได้อันดับหนึ่งของโลกนะครับคือประเทศเดียวแม่งเปิดบ่อน 150 กว่าบ่อน
บอยไปดูที่ปอยเปตนะ สแกมเมอร์เต็มเลยนะฮะ เป็นเมืองอันดับหนึ่งของ โลกเรื่องการเปิดบอลนี่
ไม่มีประเทศไหนเขาทำนะครับ มีเขมรเนี่ยครับ
นะครับ
มันชนะเขาอย่างเดียวคือแม่งเปิดบ่อนชนะอย่างเดียว
บักบอยเขาก็เลยตอบโต้กลับบอกว่า
เปิดบ่อนมันก็ไม่เอาเงินมันลงทุนนะ
ไทยนั่นแหละ
มันรอต่างชาติไปลงทุนนะครับเงินมึงใครจะมาเปิดบ่อน
ที่ต้องการอยากจะเหมือน กัมพูชา
กินค่าหัวคิว
ไทยเนี่ยพยายามจะเปิดคาสิโน
ก่อนจะมีใบญาตบ่อนนี่ก็เสียเป็นร้อยล้านแหละ
ส่วนเรื่องที่คนกัมพูชาต้องช่วยตัวเอง
มีรายได้ต้องส่งอีก แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยอีก 30% นะครับ
บอยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย พวกเขาก็กำลังช่วยตัวเองอยู่นะ
ได้คนอย่างนี้คนอย่างฮุนเซนฮุนมาเน็ตมาปกครองบ้านเมืองมันก็มีแต่ความ
ช่วยกันปกป้องรัฐบาลปกป้องผู้นำ
ย่อยยับ
ปกป้องประเทศ
นะครับ มีแต่ความย่อยยับ
ที่กำลังโดนผู้ร้าย
มันไม่มีใครไปช่วยกัมพูชาได้แล้วครับนอกจากพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาจะลุกฮือขึ้นมาแบบเนปาล
มารุกราน นี่นะครับลองฟังเขาหน่อยนะเขาตอบกลับ
นะครับ ลุกฮือเข้ามาแบบเนปาล
ทางท่านเรวัชนะครับ
แล้วก็ขจัด อำนาจการปกครองของฮุนเซน
ก็เห็นประเทศลุงนะ ประเทศลุงอ่ะก็พยายามที่จะทำให้เหมือนประเทศผมนะ พยายามที่จะมีบ่อนถูกกฎหมายนะ พยายามที่จะเปิดคาสิโนอะไรอย่างเงี้ย อีกเรื่องหนึ่งที่ลุงบอกว่า คนกัมพูชาเนี่ยต้องช่วยตัวเองนะ ทุกวันนี้พวกผมกำลังช่วยตัวเองอยู่ครับ ก็คือแบบ ปกป้อง รัฐบาล ปกป้องผู้นำนะ ปกป้องประเทศตัวเองนะ ที่กำลังโดนไอ้ ผู้ร้ายมารุกราน มันก็เป็นเรื่องปกตินะที่ประชาชนบ้านลุง รวมทั้งตัวลุงด้วย ไม่พอใจกับผู้นำของประเทศผม เพราะอะไร ก็เพราะว่าผู้นำของประเทศผม เขาไม่ได้ก้มหัวให้ครับ แต่พวกผมพอใจครับ
เนี่ยบอยก็ว่าไปอย่างนั้นนะฮะที่จริงบอยเนี่ยมี
สนับสนุนเต็มที่
เขาไม่เอาแล้วนะครับ
อีกคลิปหนึ่งด้วยนะนอกจากตอกกลับเรวัชนะฮะ
เขารู้ว่า ไอ้
อีกคลิปหนึ่งเนี่ยบอยโอ้โห
กัมพูชานี่เป็นเมืองหลวงของไอ้แก๊งฉ้อโกงหลอกลวงนะครับ
เขาบอกว่าคนไทยกำลังมองคนกัมพูชาผิดครับ
และเป็นเมืองที่ได้อันดับหนึ่งของโลกนะครับคือประเทศเดียวแม่งเปิดบ่อน 150 กว่าบ่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันบอยก็เพิ่งโพสต์ไป นะครับ